หน่อยแล่นนำนี่
หัวนั่นญาติหมู่
โอ้ยลูกหน่อยบ่สุดโตเลย
หัวนั่นญาติหมู่น่ะ อ้าวขี่ทางหลังมาแล้วขี่ทางหลังมาแล้วเห็นบ่จีญ่า
นั่นแหล้วมันสิอัน
เพิ่นว่าลิงขี่ข้างหลัง
เออว่ามันสิขี่ข้างหลังรถ
บ่แล้วขี่ทางหลังนี่ดิ
คุณแน่คุณแน่
ปุ่นเอาออก
มีลูก
เอาให้มัน
มาแบบ
กับผู้โตเว้ย
แน่นี่เอาให้มันแน่นี่
อืม
จีย่าจีย่ามัน
นี่มีลูกนี่
ทำไมลูกมัน
มีลูกผู้โตอะโหลดเว้ยคนซอยคนโต
เอ้ามันก็บ่กินล่ะ
เตะเตะมาก
ใส่ล่ะ
โยนให้มันย่างหนีเสย
ใส่ขนมอยู่ไส
ตัวนี้มันมา นี่ดิขนมลงไปละ
ใส่
เออเดี๋ยวก็
เอามือมันเอาอยู่ได้เลยนะมันนั่งกิน
เอากับมีเอา
เอาอยู่
เพิ่นนี่โลโพ่เว้ย กินผู้เดียวเลย
เอาตัวมีลูกนี่ก็บ่ทันได้ได้อยู่เอาแล่นนำรถแบบนี้เพิ่นบ่ทัน
เอาโต
นี่เด้
ได้แหม
มันแบ่งให้ลูกกันอยู่ตัวนี่ ลูกมันก็คาบเอาอยู่
อ้าวทำไมไม่ให้พี่โยนด้วยล่ะ
นี่เห็นไหมเกาะหลังนี่เห็นไหมแต่มันเกาะ
อืม
นี่
หลัง
อ่าตัวนี้สองตัวสองตัวสอง
ตัวนี้ยิ่งมีลูกสองตัวนี่
โอ้ยตัวนี้บ่ได้นั่ง
ตัว
เห็นไหมมันเกาะข้างหลังนี่
เอาหัวยอกๆอยู่เทิงลูกแหม
เห็นไหมมันเกาะข้างหลังนี่
อุตส่าห์แล่นมาเทิงลูก
มันย่านบ่
โยนลงหน่อยไรก็ได้กินมาคู่กัน
ทำไมไม่ให้โยนด้วย
ว้าย
เอามาโยนสิเอามา
ก็กลัวมันไอ้นั่นหนูไงลูก
ไปโยนกับแม่ไปลูกไป
มาโยน เดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวแม่ฉีกก่อนแม่ฉีกก่อนที่ย่าก็โยน
นี่หนูมาโยนฝั่งนี้นี่
อ่ะโยนลงไป
เอ้า
เอาโยนลงไป
เอาตัวนี้
ไม่เปิดสูงไม่ได้มันจะกระโดดเข้ารถลูก
เอาลูก
โยนลงไปเร็วๆรีบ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 
อ้าว
รีบรีบ
ขึ้นไปกินเทิงแล้วเว้ยมอน
มันไม่กิน
กินขนมน่ะ
เดี๋ยวมันก็มา
มารถมา
ไป ไปพอแล้วไป
เขาเอาหยังมาให้ ให้ทัวร์บ่
อยู่หันก็มีสามห่อพอดีก็ได้แล้วสามห่อ
ให้มันเดินไปตรงนั้นก่อน
ขนมก็ได้
เบิร์ดละเป็นบ่นี่แม่
นี่ห่อละ
นายลูกมัน
แล้วไปให้จียามันให้อาหารปลา
นี่ย่างอยู่
นายลูกมันล่ะ
ลูกมันก็มันอุ้มอยู่
โอ้ยมันละมีแต่ตัวจ่อยๆเนาะลิงมันหลายหลาย
มันหลายเฮ่
ช่วงนี้คนบ่มาติล่ะโควิด
ว่ามันรถที่ยังคือหัก
รถทหาร รถวัด
เนี่ยมึงรถก็จนเป็นตาย้าน
เดี๋ยวอย่าไปอัน
ผู้บาน
อาจารย์ไปก่อน
โอ้
ผู้บาครับ
ซิวเองเลย
โอ้ยคือแล่นเร็วแต่เจ้าคือบ่ย้านเหยียบลิง
อืมเราขึ้นกันแล้ว
ลิงหูแล้ว
ฟ้ากระโปรงหนาบ่มีเลยว่ะ
สงสัย
นายลูก
อืม
ข้างหน้าเลยเหรอ
ไหนลูก
อันลิงมันเห็นมันก็หูนะมันก็เลยบ่ลัดรถเรา
ตรงนี้ไม่มีลูกเลย อืมเอา เข้ามาแล้วเว้ยไป
หนุนแบบเยอะเลยเห็นไหมทีนี้มันออกมา
อืม
เฮ้ยพวกแล่นมันกด
ไม่กินไปเลย
พวกแล่นกลับมาก็มี
โอ้นี่ตีลูกน้อยม่วนนี่
เดี๋ยวคนลูกเดี๋ยวคนลูกเอาไปโยนทางแม่หนูลูก แม่เปิดให้โยนหน่อย
มีไหมล่ะกับหนูน่ะ
เดี๋ยวยายโยนก่อนตรงนี้มันเยอะ
โยน
แต่ลิงน้อยหลายเว้ย
อ่ารีบโยน
อ่ะ
ไป
ออกไป
จบ
โอ้ยอย่าเอามือออกไ
ไป
แบ่งไปให้คู่
ป
อย่าเอามือออกไปทิ้งลงไปเลย
กันกับบ่คู่บ่ เอ้าหยาด
โยน
เออโอ้
กัน
ลงไปเออนั่นแหละ
โหเออ หลายแล้วหลายแล้ว
โยนออกไป
อื
เออ
ม โอ้ยทายหลายแล้วมีแต่ลิงมัน
นั่นแหละมันกินแล้วมันออกไปมันแบบ
มีแต่ลิงเลย
ตัวเล็กๆก็มี
ต้องไปซื้อขนมห่อใหญ่ๆอยู่คิวนอกมาให้มัน
หนูมันมาเยอะเลยได้ลูกรอบเมื่อรอบมาหันมายังบ่มาหลายปานนี้
บ่รอบบั่งหันมารอบก่อนนั้นมาลิงน้อยยังบ่หลายปานนี้บาดมีแต่โตมีลูกบาดนี้
ออกลูกเสีย
ออกลูกหลายแรงมีแต่โตมีลูกหมด
อ่า
มันรอกินผักชียาโอ้มันวิ่งตามเลยนะลูกเห็นไหม
อืม
เออ
ก็เกม
มัน
สรุปแล้ว
ก็แล่น้ำกด
แลน้ำหนาเลยลูก
แล่นมาละนั่นน่ะนั่นๆตอนนั้นได้ขนมไปกิน
อ่าสรุปแล้วยายนะเป็นคนเกลือทีนี้ ไม่ใช่หลาน
โอ้
หมดแล้ว
ถ้าหลีกรถบ่เลย นางจะกอจะเสียอยู่
หมดแล้ว
หนุนลิงตัวเล็ก
ก็ไปเรื่อยๆ
ไ
ก็มี
มันเห็นมันก็ออกมา
ป ไปดูปลาทีนี้